ไปครับ ทำไมดีวะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พราน........จำเป็นมาอีกแล้วครับผม พราน........จำเป็นครับผมหักกันบันกันหักแป้งแบ่งปันหักกันไปดีกว่าสร้างกันอีกคือเก่าครับผม สภาพอากาศครับผมสภาพบรรยากาศยามมื้อเช้าครับผมแดดแดมแซม ผมมาเช้า เจ็ดโมงแล้วครับผม อาศัยมาใกล้บ้าน ตื่นสวยเนี่ยก็ได้เดี๋ยวตื่นแต่ตีห้าพุ่นละครับขี้คร้านลุกมานอนต่อไปจังไดบ้าน สวยบ่บัดนี้มาครับมาเบิ่งกันเลยครับหลังแรก โอ้ เอาดินอยู่นี่ละ เกียด ตะโมครับผมเกียดตะโมไป ไปเบิ่งกันครับผมว่าสิหมานบ่ สวยบ่สวยเด้อครับเบิ่งเอาดวงอาทิตย์พุ่นน่ะแป๊บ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 อยู่พุ่นโอ้ เจ็ดโมงกว่าแล้วเด้ครับสิเจ็ดโมงครึ่งแล้วตื่น ตีห้าแล้วนอนตอนเป็นจังไดมันเป็นจังซี่เอ้า หลังที่สองครับผม อันนี้เป็นเหยื่อไส้เดือนครับผม เอาบ่ติดครับผม ทุ่นบ่ติง ไปครับผม นี่อีกครับ บ่กิน บ่ติด บ่ทันหาเหยื่อ ปลาชะโดมาใส่อยู่ครับ หาเหยื่อปลาโดมาใส่ หลังสองหลังที่สามเอาไปจังได คือบ่ โอ้เหนียวเลยพ่อแม่พี่น้องเลย บ่กิน โอ้สภาพบรรยากาศครับผม มาเฮ็ด ห่านแบกผักตบไปยิงปลาบ่ครับพ่อแม่พี่น้องไป ไปลุยกันต่อครับ มาครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยหลังที่ หานี่ก็บ่ติดครับผมเนี่ยเห็นบ่พู้นอยู่ในวงพู้นล่ะ โอ้ แต่ว่าแนวใดน้ำปลา ปูปลาหน้าน้ำ เอาเอาไว้นี่ละคือความสิติด หาเหยื่อมาใส่ ไปครับผม ลุยกันต่อไป ครับผม โอ้ อันนี้ก็บ่ติดครับผม โอ้ บ่ติดจัง โอ้ย มีหอดมิ่มมีหอด เพิง เพิงพ่วงครับผม แต่เพิงหลวงบ่บ่เห็นลงมา ช่วงหนึ่งลงมาหาเอาเกสร ดอกผักกระชูดนี่อยู่ เอาว่าแล้วก็ เอาเบิ่งตุ่มปลาไหลนำเบิ่ง โอ้มีบ่เนาะ คืนแรกบ่ติดคืนที่สองเป็นจั่งใด เอาไว้หม้องเก่านี่ล่ะใส่แต่หม้องเก่าๆนี่ครับพ่อแม่พี่น้อง มันสิมาหากินอยู่เรื่อยอยู่ดอกเบิ่งล่ะเบิ่งเบิ่ง เฮ้อ พ่อแม่พี่น้อง สวยหรูแล้ว มีโตครับผมมีโต นี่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  นี่ครับผมนี่นี่นี่เห็นบ่เห็นบ่ เห็นนำกันบ่ครับหมันเสย ปลาคอน้อยตัวหนึ่ง กับปลาไหลตัวหนึ่งครับผม นั่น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  นั่นครับผมนั่นนั่นนั่น เห็นบ่น้อเห็นบ่น้อ นั่นครับผมหมันเสย คืนที่สองหมันเสยตัวงามพร้อมเอาเอาครับผม เดี๋ยวได้ เดี๋ยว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 ครับ เดี๋ยวพี่น้อง โอ้ย ได้ได้ ได้ลูกปลาคอไปใส่ เบ็ดแล้วครับผม เดี๋ยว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 เขาได้เสย มา มามา มามาเข้าถุงหมานเสียดีๆ โอ้ปลาไหลตัวงามด้วยครับผมพี่น้อง ปึ๊บ นี่ครับผมนี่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  ถุงหมานครับผมถุงหมาน เดี๋ยวเดี๋ยวเอา เอาปลาคอไปใส่เบ็ด ไปก่อนครับผม ใส่เบ็ดปลาโดไปก่อน ไปครับผมพ่อแม่พี่น้องไปใส่เบ็ดปลาโดก่อน ตุ่มเอาไว้นี่สักก่อนครับผม นี่ครับผม มาเกี่ยวไปนี่ละ นี่ครับบักหอยมีแต่หน่วยใหญ่ เปิด ทางครับ เปิดช่องให้ปลาก่อนครับ ปลูกไว้ครับผม เอาลุ้นละมีลุ้นแล้ว มีลุ้นแล้วครับผมพ่อแม่พี่น้อง เป็นแบบนี้ อ๋อมีเหยื่อใส่ไปแล้ว ไปครับผมไปต่อเหลืออีกหลายหลังอยู่ อยู่ข้างล่างสองหลังครับผม มันเป็นตะถือกบ่ล่ะ มีแนวกินบ่ล่ะ คือสิบ่มีดอกพี่น้อง สองหลัง เอาบ่เบิ่งเบิ่งซ้ำนี่แหละครับผม บ่ถือดอกเบิ่งแล้ว ประเมินสถานการณ์แล้วบ่กิน ไปครับไปเบิ่งอีกหลังต่อไป ไปครับ โอ้ย ใช่ใกล้ๆบ้านนี่แหละครับ โอ้เด็กๆเบิ่งเด็กๆนะครับผม อี น้ำตัวมุมติดเบียบอยู่เอา ไปครับผม พุ่นครับผมหลังหนึ่ง แนมเห็น ชัดเจน บ่ต้องลงไปเบิ่งครับผมเขียดยังอยู่คือเก่า ตายแล้วหรือคือไปครับ ไปเบิ่งหลังต่อไป ใส่อีกสี่หลังครับผมใกล้เสียเบิดแล้ว เอ้า มีรุ่นบ่เนาะนี่เนาะเบ็ดนี่เนาะ โอ้ ยังมุม บ่ถือเด้อครับเด้อ เออ มีตุ่มปลาไหลอยู่นี่หลังหนึ่งลูกหนึ่ง สิหมานบ่เดี๋ยวจะไปมาเบิ่งหือ เบ็ดสองหลังจมหมู่กู้ครับผมจมทั้งสองหลัง เดี๋ยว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 เบิ่งก่อนครับพ่อแม่พี่น้อง หลังหนึ่งอยู่หันครับผมจมหลังนี้ก็จมครับผมเอา เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม หลังนี้บ่ติดครับผมบ่กินเอาจมสองหลังเลย นี่ครับผมหลังหนึ่ง จมครับจมมิดซีรีนี่เห็นขั้นบ่ครับนี่นี่ อันนี้อีกครับผม นี่ จมมิดซีรีคือกันเอา เบิ่งหลังไหนก่อนเอาหลังนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเอา หลังนี้ก่อนแล้วกันหลังไก่ เอาครับผมหมานบ่ กินสองหลังคูเลย เอา หมานบ่หมานบ่เอา ลุยกันเบิ่งครับ ผมมันบ่ถือกันกินแนวนี้นั่น นั่น ไหลรวยๆบ่มีโตสัมติ มันกิน ดูแล้วหลังนี่ กินนั้นบ่ติดครับผม โอ้ยแม่นนี้คือหึคือมันมึน บ่แม่นแม่นอยู่บ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่น โอ้ยกินบักแห้งนึงครับพ่อแม่พี่น้องนี่ ตัวนี้น้อยนึง ไปสิใส่นี่นะมันกินเบ็ดหลุดนั่นน่ะ ปลดได้บ่ล่ะ เอาปลดได้ครับผมตายซ้ำ เอาไปเอาครับผม ไปใส่ปลาโดครับผมเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่เบ็ดปลาโดไว้ ได้สามท่อนอยู่เลยครับผมพี่น้อง เดี๋ยวไปเลี้ยหลังเนาะ เดี๋ยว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 ได้ใส่ได้เนื้อปลาโดแล้วครับผมนี่ นี่ละ เฮ็ดปลาแหล่มันตายเฮ็ดไปเป็นปลาแหล่ครับผม หนึ่งแต้มครับผม อืม อยู่เบื้องหลังที่สองครับผมมันจะเป็นปลาเอียง โอ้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  นี่ครับหลังที่สองเอ้า คงคงลงยังเสียนะ กินไก่เติบก้อยก้อยาแล้วนี่ บ่ถือดอกพี่น้องเป็นแนวนี้หูอยู่ จำหรือเพิ่น ขอที่หยา กินแนวนี้ รุ่นอยู่ ใส่ละ โอ้ยขอหยาอีดี มาทางนั้นพี่น้อง หมื่นหมื่น หมื่นไหนเนาะ เรียนอยู่บ่ เอ้า ได้อยู่เด้อครับพี่น้องได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ว่าแต่เพิ่นสิบ่หมานบ่แม่นตัวนี้ แต่สิบ่แม่น มันจะกินซื่อๆบ่แม่น ตัวนี้บักสวยงามเลยครับตัวนี้ นี่ อ๋อโอ้ย นี่ โอ้บักใหญ่ตัวตัวนี้ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ครับนี่นี่นี่ ว่าแต่เพิ่นสิบ่ บ่ถือบ่แม่นตัวนี้ถือถือถือครับตัวนี้ เอา คือปลาไหลมันขึ้นทางนี้บ่ กินสองหลังได้สองหลังเลยครับ โอ้ยถึงจะตาย บ่ได้บ่เนาะเอาได้อยู่อยู่นี่เนาะ อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวเอามาแดงมาใส่ไหมครับผม เอาถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้ หาเบ็ดได้สองแต้มครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงตุ่มปัญหาถึงตุ่มน้ำครับผมนี่ ปลาไหลครับผมตัวงาม ไปครับผมเดี๋ยวไปเบิ่ง ตุ่มกันต่อครับ ลุ้นตุ่มอีก นี่บ่ ลุ้นนำกันครับ ว่าสิมีตัวบ่ในตุ่มนี่ โอ้ย เอาคือเป็นฟองๆเนี่ย นี่ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งเบิ่ง นี่บ่ เฮ้ คือสีเหลืองๆเฮ้ยมีลุ้นครับมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นพี่น้อง นั่น ถืออีหลีครับพี่น้อง พี่น้องถืออีหลีตัวใหญ่ซ้ำคุณน่ะ ตัวใหญ่เลยสองตัว เออ ปลาไหลขึ้นทั้งนี้อีหลี เอาตุ่มสองตัวเลยพี่น้องบัดนี้แม่บัดนี้หมาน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 พี่น้องหมานหมานแล้วหมานแล้ว โอ้ นี่คือหมานแท้ รู้หมานอยู่พี่น้อง นี่อีกสองแต้มสองแต้มมีตัวใหญ่สำเร็จนั่นน่ะ ปุ่น ปาด ไปครับผมเดี๋ยวออกครับผมเดี๋ยวออกใส่ ถุงหมานครับผม ถุงนี้บ่ได้ถือมา หรือมันหมานน้ำถุงนี่บ่ครับ เดี๋ยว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  โอ้ยเนาะ เดี๋ยวครับพ่อแม่พี่น้องโอ้ย เอาใส่ถุงครับเอาใส่ถุงก่อน มันปลาไหลครับมันนี่มันปลาไหล ปลาไหลเขาเสื้อ ขึ้นทั้งนี้เลยครับผม ตีเบ็ดสองแต้ม เขาตุ่ม สองแต้มฟังนี่เป็นสี่แต้มครับผม นี่นี่ได้ปลาไหลห้าแต้มครับผม โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวงามครับผมตัวงามตัวงาม อืมแต้ม สองแต้มครับผม นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็เกือบโลเลยครับนี่ นี่อีกครับผม นี่ พ่อแม่พี่น้องนี่หมานครับผมมื้อนี้หมาน นี่ปลาไหลทั้งหมดห้าแต้มเข้าตุ่มสามแต้ม ตีเบ็ดสองแต้มครับผม หมานครับหมานหมาน ไปครับผม กลับได้แล้วครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเหยื่อไปใส่ ปลาจะโดแล้วครับปลาไหลหน่อยเดี๋ยวไปเล่เล่เล่นะครับไปใส่ครับผม อ่ะ คลิปนี้ก็จบไปเลยเนาะครับเนาะ ท่านจำเป็นครับผมหักกันมันแก่นหักแพงแบ่งปันหักกันไว้ดีกว่าสั่งกัน ครับผมหักกันมันแก่นกันคือเก่าครับผมพ่อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม ขอบคุณครับที่ชมคลิป ฝาก ติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์ให้ผมเนี่ย ฝากฝากกด subscribe ก็ได้ครับผม นี่ครับผม บรรยากาศ สวยๆก็ยังหมานอยู่เนาะครับเนาะ คลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงส่ำนี้ครับผมพฤติกรรมหรือ ไอ้กิริยาท่าทางอันใดที่บ่ถูกต้องก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อคำบอกคำจาอันใดที่บ่ถูกต้องที่บ่เหมาะสมก็ขอโทษเขาขออภัยไว้ เนี่ยนะครับเด้อขอบคุณครับที่ชมคลิปครับผมสวัสดีครับ